ทำไมลูกค้าโตโยต้าหลายคนถึงเลือกใช้ชุดอุปกรณ์ตกแต่ง Modellista หลังจากดับเครื่องยนต์แล้วนะคะ ดันที่ปัดน้ำฝนขึ้น สังเกตนะคะที่ก้านปัดน้ำฝนนะคะ จะค้างอยู่ที่กระจกทำให้เราเนี่ยสามารถทำความสะอาดรถได้ ในกรณีที่แบตเตอรี่รถยนต์หมดนะคะ เราจะไม่สามารถกดปุ่มฝาท้าย หรือว่าปุ่มอะไรได้เลย แต่ว่าอิดมีวิธีมาแนะนำค่ะ สวัสดีค่ะ อิดจากโตโยต้าปราจีนบุรีค่ะ ทำไมลูกค้าโตโยต้าหลายคนถึงเลือกใช้ชุดอุปกรณ์ตกแต่ง Modellista วันนี้อิดมีคำตอบให้ทุกคนนะคะ ตามอิดไปดูกันได้เลยนะคะ ชุดแต่ง Modellista Special Edition Set Part 1 นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ราคาปกติ 135,000 บาท เป็นเจ้าของ Camry วันนี้รับสิทธิ์ซื้อในราคาพิเศษ 80,000 บาท สินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะ ตกแต่งสเกิร์ตหน้า โดดเด่น สะกดทุกสายตา พร้อมปั๊มโลโก้ Modellista ที่ชิ้นงานหรูหรา ล้ำสมัย ให้อารมณ์สปอร์ต ล้อแม็กอลลอย Modellista ขนาด 18 นิ้ว มาพร้อมสี gun metallic ที่ให้อารมณ์สปอร์ต ชุดสเกิร์ตด้านข้าง Modellista ทั้งซ้ายและขวา ผสมผสานเสน่ห์ของความสวยงามอย่างลงตัว ชุดตกแต่งสปอยเลอร์หลัง Modellista ตอบโจทย์หรูหราและมีระดับ ชุดตกแต่งสเกิร์ตหลัง Modellista โดดเด่นหรูหราสะกดทุกสายตา ให้อารมณ์สปอร์ต ด้วยชิ้นงานที่มีคุณภาพสูง และยังมีการรับประกัน 3 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนด้วยนะคะ และวันนี้อีกยังมีวิธีแนะนำการเอาก้านปัดน้ำฝนขึ้น และการเปิดฝาถังน้ำมัน รวมถึงการเปิดฝาท้ายในรถ Camry กรณีที่แบตเตอรี่รถยนต์หมดมาฝากกันด้วยนะคะ วิธีการนำก้านปัดน้ำฝนขึ้นนะคะ หลังจากที่คุณลูกค้าดับเครื่องยนต์แล้ว ให้ดันที่ปัดน้ำฝนค้างไว้ประมาณ 1-2 วินาที การปัดน้ำฝนก็จะขึ้นค้างที่กระจกนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถทำความสะอาดบริเวณกระจกด้านหน้าได้เลยนะคะ วิธีการนำก้านปัดน้ำฝนลงนะคะ ก็สามารถทำได้ง่าย ๆ เพียงแค่คุณลูกค้าสตาร์ทรถ ดันที่ปัดน้ำฝน1ครั้ง การปัดน้ำฝนก็จะลงมา สามารถใช้งานได้ตามปกติค่ะ ในกรณีที่แบตเตอรี่รถยนต์หมดนะคะ เราจะไม่สามารถกดปุ่มใด ๆ ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝาท้ายหรือฝาถังน้ำมันนะคะ เราไม่สามารถกดได้ แต่ว่าเรามีวิธีแนะนำนะคะ เราจะมีกุญแจตัวนี้นะคะ ที่อยู่ใน smart key นะคะ สามารถไขเอาไปไขที่ตัวฝาท้ายได้นะคะ มันก็จะมีตัวรูนะคะที่อยู่ตรงฝาท้าย เราเอากุญแจที่เราถอดออกมานะคะ เสียบเข้าไปแล้วก็บิดนะคะ ตัวนี้ก็จะสามารถเปิดฝาท้ายตัวรถได้นะคะแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะคะ จะอยู่ที่ฝั่งด้านขวานะคะ และในกรณีที่ลูกค้าน้ำมันหมดนะคะ สังเกตนะคะจะมีพลาสติกนะคะอยู่ด้านในนะคะ เพียงแค่เราแกะออกแล้วก็เอามือล้วงเข้าไปนะคะ ก็จะมีสายด้านในนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ พอดึงเสร็จตัวถังน้ำมันเราก็จะเปิดสามารถให้ลูกค้าเติมน้ำมันได้เลยค่ะ โดดเด่นสะกดทุกสายตาด้วยชุดแต่ง Modellista และเคล็ดลับดีๆที่ทุกคนสามารถนำไปใช้เองได้ง่ายๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทีมงานโตโยต้าปราจีนบุรีและอิดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า วันนี้อิดขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ